รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสวัสดีเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ กับดิฉันรัตมณีกังวานไกล และทีมงานรายการส่องธรรมค่ะ เราพบกันเป็นประจำในทุกๆ ครั้งนะคะ แน่นอนว่าการเดินทางของทีมงานรายการส่องธรรม คือการได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมนั้นไปชมความสวยงามของวัดต่างๆ รวมไปจนถึงเรื่องราวของกิจกรรมที่เกิดขึ้นตามวัดนั้นๆด้วย วันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ใดนั้นติดตามค่ะ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีกับผู้รับชมรับฟังในรายการทุกๆท่าน วันนี้ จะพูดถึงเรื่อง อ่อนน้อมถ่อมกายจิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชนทุกคนสรรเสริญ กระด้างถือดีมิมีจำเริญน่ารักเหลือเกินอ่อนน้อมถ่อมตน ท่านเด็กต้องอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะยังต้องเดินตามทางผู้ใหญ่อยู่ เพราะฉะนั้นคติธรรมข้อนี้ มีมาใน สาธุนรธรรม ว่า เดินตามทางคนดีที่อยู่หน้า มือที่เลี้ยงเรามาจงอย่าเผา อย่าทำร้ายพวกพ้องมิตรของเรา คนโง่เขลาไร้สติอย่าริตาม ฉะนั้นก็อยากให้ ลูกๆทุกคนทั้งวัดสระแก้วแล้วก็ที่อื่นว่า หนึ่งเราจะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตสอง ต้องคิดสร้างสรรค์คิดให้เป็นประโยชน์สิ่งไม่เป็นประโยชน์อย่าคิด บางคนคิดแล้วก็ทำให้สุขภาพจิตไม่ดีที่เขาพูดเป็นภาษาชาวบ้านว่าเป็นบ้า อย่างนั้นก็มี คิดสร้างสรรค์ แล้วก็ให้เราทุกคนรู้จักแบ่งปัน และเมื่อเรา ยังเป็นเด็กในเมื่อยังเด็กเล็กน้อยค่อยศึกษาสร้างปัญญาให้มากเป็นรากฐาน เป็นเสบียงเลี้ยงตนไปจนนานตลอดกาลสันตินิรันดร นั้นเด็กต้องเรียนหนังสือก่อน เพราะยังต้องขอพ่อแม่ใช้ขอพ่อแม่กินอยู่ ยังทำมาหากินไม่ได้ ก็จะต้องพึ่งพ่อแม่ก่อน แต่ที่พึ่งสำคัญที่สุดคือตัวเอง ตรงนี้สำคัญ คนเรากินคนเดียวไม่มีความสุข การเกิดมาเป็นผู้ให้เนี่ย บ่งบอกอนาคต ตายไปแล้วเกิดใหม่จะเกิดมาในตระกูลที่มั่งมีสีสุข เพราะให้ทานแบ่งปัน แล้วคนรักษาศีลก็ เกิดมาจะมีผิวพรรณสะสวยงดงาม ไม่วิกลไม่วิการ นะ เมื่อวานเนี่ยดูทางทีวีเป็นนักร้องเกิดมาแขนขาดขาขาด แต่ไป ใส่แขนเทียมใส่ขาเทียม แล้วก็มาร้องเพลง พัฒนาตัวเองว่างั้นจะเห็นว่าตัวเองขาขาดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้รู้สึกว่าไม่เหมาะสม เราต้องช่วยตัวเองก่อน หนึ่งช่วยตั้งใจเรียนให้มีความรู้ สองทำอะไรได้ให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวพ่อแม่ ก็ทำทุกอย่างไม่ได้นึกละอายแก่ใจไม่อายใคร ไม่น้อยเนื้อต่ำใจ ยิ่งทำให้คิดสร้างสรรค์ตัวเองมากขึ้น ก็ทำประโยชน์หาเงินหาทองได้ตลอดมา เนี่ย ฉะนั้นเราต้องรู้จักแบ่งปัน ถ้าเราให้ชาติหน้าเราสบาย เรารักษาศีลชาติหน้าเราจะมีผิวพรรณวรรณะดีรูปร่างดี ไม่วิกลไม่วิการ แล้วเจริญภาวนานั่งสมาธิภาวนา เราก็จะมีสติปัญญา นั้นถ้าเราเกิดมาชาติใดก็แล้วแต่ มีความร่ำรวย มีผิวพรรณวรรณะดี ไม่วิกลวิการแล้วก็มีสติปัญญานี่ก็สุดยอดของมนุษย์แล้ว นะจะเอาอะไรอีกแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว มีการศึกษาดีมีสติปัญญาดี เนี่ย แล้วก็ข้อสุดท้ายก็ให้ยึดมั่นกตัญญู กตัญญูแม้กับต้นไม้สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ต้องกตัญญู เหมือนอย่างบ้านเรือนเราเนี่ยเราสร้างมาอาศัยที่กินหลับนอน กันแดดกันฝนเนี่ย เรากตัญญูต่อบ้านเรือนของเราตรงไหนมันผุพังเราก็ต้องซ่อมแซมเสียรีบซ่อมแซมให้ดี เพราะเราอาศัยเป็นที่พักที่อยู่ที่หลับที่นอน เนี่ยเราต้องคิดบ้างแต่นี่เราไม่ค่อยได้คิดฉะนั้นก็ ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ดูรายการนี้ ที่ท่านได้นำข้าวสารอาหารแห้ง มาม่าไวๆของกินของใช้ต่างๆพร้อมทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์ท่อนสบาย มามอบให้วัดสระแก้วสงเคราะห์เด็กกำพร้ายากจน เป็นการต่ออายุให้กับเด็กกำพร้ายากจนเป็นการเติมเต็มให้กับเด็กกำพร้ายากจน เป็นการ เป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กกำพร้ายากจนได้เอาเป็นแบบอย่างเป็นต้นเป็นแบบอย่าง ก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติ ร่ำรวยทุกภพทุกชาติมีสติปัญญาดีทุกภพทุกชาติมีสุขภาพแข็งแรงทุกภพทุกชาติ บุญกุศลที่ท่านผู้รับชมรับฟังได้ถวายทานรักษาศีลปฏิบัติธรรม ขอให้มีสติปัญญาเลิศล้ำรู้แจ้งเห็นจริงในพระสัทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจนถึงมรรคผลนิพพานโดยทั่วกันขอเจริญพร
ท่านผู้ชมคะและแน่นอนค่ะเรื่องราวของรายการส่องธรรมในวันนี้นั้น ถึงแม้เวลาหมดลงแล้วนะคะ แต่เชื่อว่าตลอดทั้งรายการนั้นยังที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมนั้นเดินทางไปตามวัดต่างๆเช่นเดียวกับเรา วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ